ครับผม ผึ้ง ข้างบนครับ พุกแล้วพุกแล้ว มันครับผึ้งอยู่ข้างบนหัว เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน งามอยู่ครับ แต่ดูมันจะยังไม่เป็นดี เดี๋ยวรุ่นน้ำกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองเช็คดู ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ลมก็ไม่เป็นใจครับเพื่อนๆ เดี๋ยวครบขึ้นเลยครับ ต้นกฐินยังไงก็ต้องจุดครบก่อนครับผม ครบกระดาษของที่เหลือเมื่อวานนี้ครับ ที่เอาหลังเมื่อวาน ต้นโยคาใหญ่ ตัดออกแล้วก็ดับแล้วก็เหลือแล้วก็ใช้ต่อได้ จุดให้ติดดีๆก่อนครับจะได้ไม่ต้องขึ้นไปจุดข้างบนเพราะลมแรง เสร็จแล้วครับ โอเคครับไป ลุยเลย นี่ฟันกิ่งครับ เกะกะ กะครับผม ขึ้นฟันเครือก่อน เอามีดไปข้างล่างเนี่ยครับ ต้องเบาๆครับผม มันเพิ่งจะรู้ตัวแล้วเนี่ยย้อยแล้วเนี่ย ย้อยแล้วครับ หา จังหวะ ใส่ควรก่อนครับ เห็นเรื่องควันแล้วครับผม มีน้ำไหม น่าจะพอได้อยู่ครับ ตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับ โอ้ เหลือเยอะ โอ้น้ำ ไม่โดนเลยเพื่อน โอ้ พอได้อยู่ครับ ไปครับเคลียร์ทาง โซนเดียวกับมิ้มเมื่อกี้นี่เลยครับ ได้มิ้มมา โอ้ แปลงครบก่อนครับ เคลียร์ครับผม นี่ครับน้ำ เบอร์เลอร์ครับ ผม ยังไม่เป็นดีครับผมตะขอครับ เยี่ยมอีกแล้วครับผม ขอเห็นเพื่อน ครับครับผม งามเลยเพื่อน ครับ น้ำงามครับ กำลังเต็มพอดีครับผม อย่างนี้เรากำลังสวย เกสรครับผม เกสร ทั้งดอกยูคาดอกไอ้ อันนี้ครับ นี่ครับผม สอนถุงก่อน สอนถุงเรียบร้อย ขอครับผม ครับ ใส่เกสรก่อน เก็บมีดก่อน ไปครับผมลงครับ ครับผม เหมือนเดิมครับนี่ดับสนิทใช้น้ำดับไปเลยครับ ก่อนออกจากพื้นที่ ผมเข้าไปดูใต้ต้นมาแล้วครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไอเนี้ยมันไม่เป็นขี้ไฟเด็ดขาดมันไม่มีไม่แทบไม่มีเลยเพื่อนเพราะว่าเวลามันร่วงลงก็จะเป็นเศษเถ้าอย่างเงี้ยร่วงเนี่ย เศษเถ้าดำ ผมว่าหน้าแล้งไม่จำเป็นอย่าไป ใช้พวกเศษไม้นะครับ เศษไม้ที่มันมีขี้ไฟร่วงลงมาถึงพื้นเลยครับ แล้วพื้นข้างล่างเป็นใบหญ้าแห้ง ไอ้นี้ไม่มีร่วงครับผมใช้มานาน เอาง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้ผมใช้มาตั้งแต่ผมอยู่กรุงเทพตีผึ้งอยู่กรุงเทพเนี่ย กล่อง พอบริษัทผมทำเกี่ยวกล่องเมื่อก่อน กล่องผมเพียบครับ ไม่ต้องกลัว ผมก็เลยใช้จนชินแล้วครับใช้จนแบบรู้เลยว่าไม่มีขี้ไฟแน่นอน โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวไปดูขี้ไฟใต้ต้นกันครับ เดี๋ยวมาสรุปน้ำผึ้งกัน มาดูขี้ไฟใต้ต้นเรียบร้อยครับ นู่นครับผึ้ง บินว่อนอยู่ แบบข้อควานอยู่ครับ กำลังจับรวมตัวกันจะหมดแล้วครับ <coughs> ขี้ฟงขี้ไฟไม่มีเพื่อน ปลอดภัยหายห่วงไว้ใจได้ครับ ไปครับผม ครับเกสร ผมยังไม่มีร่มหลบเลยครับนี่ร้อนไม่มีร่มครับ เดี๋ยวผมสรุปกลางแดดเลยครับ เกสรโอ้นี่ครับ มันมีดอกไอ้ ดอกรังครับผมเนี่ยเหลืองๆ <coughs> ดอกรังกับดอกประดู่ครับ เพราะว่าโซนนี้เห็นมีต้นประดู่บานหลายต้นอยู่ แล้วก็มีต้นรังครับ รังไม่โตเพื่อนขอครับผม น้ำน่าจะได้เกินแบนอยู่ครับน้ำเต็มดี ครับ ประมาณแบนหนึ่งขึ้นนะครับประมาณแบนขึ้น รังเล็กๆครับ หายากก็ผึ้งช่วงนี้ เจอก็ต้องรีบจัดครับผม ปล่อยไว้ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้คนออกหาเยอะเมื่อเช้า ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อผมขี่มาเข้ามาซอยเนี่ย ก็เห็นมอไซค์ขี่ไป2 คัน หาผึ้งเหมือนกันครับผมแต่ไม่รู้ใคร โอเคครับเพื่อนไปครับผมออก กลับกันครับเพื่อน โอ้ร้อน เพิ่งจะเจอผึ้ง2 รังครับ รังนี้รังที่3ได้2 รังเป็นผึ้งใหม่ครับผม วันนี้เจอ3 รังแต่รังใหม่ยังไม่ถ่ายครับผม ปล่อยไว้ก่อน ยังไม่ถ่ายยังไม่อะไรทั้งนั้นครับผม ได้รังนี้รังเดียวที่แรกกะจะไม่เอาแล้วรังนี้เห็นมันเล็กด้วยแล้วก็ ไม่เล็กหรอกครับเห็นว่ารูเหมือนจะไม่เป็นดี ก็เลยกลัวจะไม่ได้อะไรวันนี้พอขึ้นไปโอ้ได้สวยเลยครับ ไปเพื่อนๆกลับครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ